สวัสดีครับ วันนี้ลองรถของเราอยู่ที่โรงแรม Ritz Bangkok นะครับแล้ววันนี้เราได้ Bentley ครับที่เป็นรถระดับ super luxury car คันนี้มา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยครับว่ารถที่มีราคาค่าตัวเกือบเกือบยี่สิบหก ล้านเนี่ยมีอะไรมั่ง
I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up tires in the hearse. I've been on the vibe, kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, threw that ass a vibe, doing eighty to the house. Then I hit it to the sky change. Haters on a tirade, talking to they crip in the face, be still.
คันนี้ที่ผมได้จาก Bentley Bangkok เนี่ยจะเป็นรุ่น New Flying Spur นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง W สิบสอง บอกก่อนว่า Bentley New Flying Spur ตัวนี้เป็นเจเนอเรชันที่ สาม ของ Flying Spur แล้วครับ ก็คันนี้จริงๆแล้วราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด ล้าน แต่ถ้าจะเอาออปชันต่างๆให้ได้ออกมาเหมือนกับคันนี้เลยเนี่ยราคาจบอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีอะไรมั่ง ผมเริ่มจากสัญลักษณ์เอกลักษณ์โดดเด่นด้านหน้าตรงฝากระโปรงก่อนแล้วกันนะที่ยืนเด่นตรงกลางฝากระโปรงเนี่ยเรียกว่า Flying B ครับ ก็เป็นโลโก้ของ Bentley นะ จะเป็นอัตลักษณ์ตัว B แล้วก็มีปีก ตรงเนี้ยมีไฟอยู่ข้างในด้วย นอกจากความสวยงามหรูหราแล้วความพิเศษของเขาก็คือ ตัวนี้สามารถเก็บตัวซ่อนอยู่ข้างใต้ฝากระโปรงได้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครคิดร้ายหมายไม่ดีจะขโมยน้อง B ไปใช่ไหมดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้องจะกลับไปซ่อนตัวอยู่ข้างล่าง เก็บได้ครับ มาที่กระจังหน้า กระจังหน้าคันนี้คือเมื่อคือมามาก แล้วมันให้ความรู้สึกของความหรูหราแล้วก็สวยงามมัน grand มาก grille ครับ มันเป็นแบบ matrix grille ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Bentley อยู่แล้ว ข้างในเนี่ยจะเป็นตารางอย่างนี้ แต่รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือว่าจะมีตะแกรงแนวตั้งตัดเป็นโครเมียมออกมาด้วย เพิ่มความหรูหราให้มากกว่าเดิมอีก แล้วก็ไฟครับ ไฟหน้าเนี่ยผมบอกเลยดีกว่าว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในไฟหน้ารถที่สวยสุดในโลกแล้ว ไฟหน้านี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแก้วคริสตัลครับที่เป็นแก้วแบบแชมเปญอย่างนี้ใช่ไหมรายละเอียดของไฟนี้คือสวยมากระยิบระยับสุดๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว เทคโนโลยีของไฟแทบทั้งหมดที่มีบนโลกเนี่ยถูกยัดมาไว้ตรงนี้แล้ว แล้ว detail ครับแม้กระทั่งด้านข้างตรงไฟตรงกลางถ้ามองเข้าไปเนี่ยจะเห็นตัวอักษรตัว B ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Bentley ด้วย ถัดลงมาด้านล่างครับ เส้นสายที่ตัดโครเมียมทั้งชิ้นตรงนี้ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากขึ้น แล้วตะแกรงตรงนี้เนี่ยเป็นตะแกรงจริงด้วยนะ เป็น grille ที่ลมสามารถผ่านเข้าไปได้ แล้วก็เป็นที่อยู่ของบรรดาเซ็นเซอร์ไล่มารอบนี้เยอะมากครับ ไล่มาข้างบน ฝากระโปรงขนาดใหญ่เมื่อคือมาเป็นที่อยู่ของเครื่องยนต์ W สิบสอง ก็คือเป็น สิบสอง สูบ เครื่องตัวนี้ หกพัน cc เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่าเครื่องเป็นยังไง คาดด้วยเส้นโครเมียมยาวไปเลย ก็คือจะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวสันฝากระโปรงหน้าด้วย เดี๋ยวมาดูด้านข้างครับ ซุ้มล้อใหญ่มาก ล้อที่เห็นตรงนี้เป็นล้อออปชันนะครับ เพราะว่าถ้าตัว standard เนี่ยที่มากับราคา สิบแปดจุดเจ็ด ล้านจะไม่ใช่ล้อลายนี้ ล้อลายนี้เนี่ยจะเป็นพิเศษเลยก็คือเป็น สิบ ก้าน แล้วก็มีขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ยางที่เขาให้มาเนี่ยเป็นยาง พี ซี โร่ ครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมาที่ยาง สองเจ็ดห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบสอง ข้างหลังอ่ะไซส์เท่ากันหมายถึงวงนะ แต่ว่าหน้ายางอ่ะจะไม่เท่ากัน ก็ตรงนี้ครับดิสเบรกมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ก้ามเบรกเนี่ยจะมีโลโก้ Bentley ติดมาด้วยคือสวยมาก ถัดมาครับ ตรงแก้มข้าง เอกลักษณ์ของเขามาอีกแล้ว เมื่อกี้ตรงหัวรถเนี่ยจะมีโลโก้ Flying B ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็น Flying B อีก ก็คือตรงด้านหน้าตรงกลาง แล้วก็ประกบแก้มสองข้างด้วย ตรงเนี้ยคาดโครเมียมมาเป็นตัว B สวยมากครับ ไล่ลงมาด้านล่าง W สิบสอง คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง สิบสอง สูบบล็อก W แล้วก็ถัดมาตรงนี้สติ๊กเกอร์ AAS Auto Service เป็นใคร AAS Auto Service คือที่ที่ผมไปเอารถมาครับ แล้วเขาก็เป็นผู้แทนจำหน่าย Bentley อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย มาดูด้านข้าง กระจกมองข้างอ่ะเป็นทรงที่สปอร์ต แล้วก็มากับไฟแบบ แอล อี ดี คือรถคันนี้เป็น fully แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าไฟข้างไฟท้ายทุกไฟเลย จีบสันครับ ตรงเนี้ยออกมาสวยมากคือให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ต รถคันนี้มันเป็นรถ สี่ ประตูขนาดใหญ่ใช่ไหมชนิดของเขาเนี่ยคือรถแบบ Luxury Grand Touring Sport Sedan ครับ คือเป็นรถซีดานที่เป็น สี่ ประตูขนาดใหญ่นะ แต่ยังมีความเป็นสปอร์ตทั้งรูปทรงการออกแบบ แล้วก็พละกำลังของเครื่องยนต์ครับ ประตู keyless แน่นอนอยู่แล้ว พอเปิดมาเนี่ยข้างล่างจะมี plate ที่เป็น Bentley แล้วก็มีแสงด้วย แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ บอกว่า Bentley Motor England ก็คือผลิตที่ประเทศอังกฤษนะ ประตูของเขาครับจะเป็นแบบ soft นะ เป็นประตูดูดด้วย แล้วมาที่ประตูหลัง ประตูหลังอ่ะกว้างมากใหญ่มาก แต่เบานะ การเปิดคือเบามือมาก แล้วก็นี่ครับ ปิดไปแล้วเขาก็ดูดเข้าไป สันที่บอกความเป็นสปอร์ต ตรงเนี้ย curve ตรงเนี้ยไล่ไปถึงข้างหลังอ่ะจะมีความรู้สึกเหมือนกับตัว Continental GT สวยมาก บ่งไว้อย่างนี้ แล้วล้อหลังครับที่บอกว่าขนาดเนี่ยมันจะแตกต่างกับล้อหน้าหน่อยก็คือว่าไซส์เขาอ่ะเป็นไซส์ยี่สิบสอง เหมือนกัน แม็กเป็นแบบ สิบ ก้านเหมือนกัน แต่ว่าหน้ากว้างเขาครับ ตรงเนี้ยสามหนึ่งห้า สามสิบ แล้วก็เป็น แซด อาร์ ยี่สิบสอง ยางเป็น พี ซี โร่ เหมือนกัน ถังน้ำมันคันนี้อยู่ฝั่งขวาครับ เปิดก็คือถ้าเราปลดล็อกอยู่แล้วเปิดขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยข้างใน detail ดีมากแม้กระทั่งฝาถังก็คือแบบเป็นโลโก้ Bentley ใช่ไหมแล้วก็เป็นสีเงินด้วย คันนี้เป็นน้ำมันเบนซินครับ ความจุทั้งหมดก็คือ เก้าสิบ ลิตร เส้นโครเมียมเดินด้านหลังทั้งบนกลางล่าง แล้วก็ตัดที่ขอบไฟ ไฟของเขาอ่ะเป็น fully แอล อี ดี แล้วก็มีความระยิบระยับแบบเพชร ไฟท้ายอ่ะข้างในอ่ะมันจะเป็นโลโก้ตัว B ก็คือ detail ของโลโก้ของเขาอ่ะ Bentley อ่ะมันจะโผล่อยู่ทุกที่เลยนะ สวยมากๆ ท่อไอเสียครับ จะเป็นทรงแบบวงรี ซึ่งมันจะเหมือนกับไฟของตัว Continental GT คือคันนี้ไฟเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมแต่เอาอัตลักษณ์ของ GT อ่ะมาลงตรงนี้ เป็นวงรี แล้วก็เป็นโครเมียมชิ้นใหญ่สวยมากที่สำคัญเสียงครับ อย่างโหดเลย ฝากระโปรงท้ายครับ มีตัวอักษร Bentley วางระยะมาอย่างสวยงามตรงนี้ แล้วก็ด้านบนเป็นโลโก้ตัว B ที่มีปีกนี้ด้วย วิธีการเปิดฝาท้ายของเขามีหลายวิธีแล้ว แล้วก็สนุกมากด้วย อ่ะ ได้เวลาโชว์กุญแจ Bentley ละ กุญแจหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โลโก้ตัว B ขนาดใหญ่ตรงกลางสวยมาก ด้านข้างเอกลักษณ์ของเขาคือเพชรแบบนี้ diamond cut แล้วก็ด้านที่เป็นปุ่มครับ เข้าใจง่ายมากก็คือปลดล็อก ล็อก แล้วก็เปิดฝาท้าย ก็เปิดฝาท้ายเนี่ยเราสามารถเปิดได้ด้วยวิธีการกดรีโมทขึ้นอย่างนี้ เป็นวิธีแรกมาตรฐานเลยก็ได้ หรือถ้าเราไม่อยากจะใช้มันอ่ะวิธีการปิดก่อน วิธีการปิดปิดตรงนี้ หรือปิดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่อยากจะใช้มันรถระดับนี้มีการเตะเปิดอยู่แล้วครับ ก็คือมีกุญแจอยู่กับตัว แต่แค่นี้ มันก็ขึ้นมา แล้วก็วิธีปิดก็เราจะเตะปิดก็ได้ หรือเราจะกดปุ่มข้างบนนั้นก็ได้ เวลาปิดเขาจะมีเสียงติ้งติ้งติ้งแบบนี้ ให้เราระวัง วิธีที่ผมชอบที่สุดครับ โลโก้ตรงนี้แค่แตะไปอย่างนี้ เป็นไฟฟ้านะ ชอบอะชอบ feel นี้ แล้วข้างในอะถามว่าจุไหมก็จุเยอะอยู่ แล้วก็ตรงนี้วัสดุของเขาคือพรีเมียมมาก จุดที่วางของคือทำมาแบบเป็นแบบอย่างนุ่มเลย แล้วก็ตัดขอบโครเมียมตรงนี้ครับ คือ detail ดีมาก แล้วตรงนี้มีอะไร เปิดฝาขึ้นมาดิ อึ๊บ อ๋อ เป็นที่อยู่แบตเตอรี่ครับ ลูกเบลเลอร์เลย เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ว่าเครื่องของคันนี้มีอะไรพิเศษมั่ง บอกเลยว่ามหึมามาก อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องระดับ หก ลิตร ก็คือ หกพัน cc ใช่ไหม อ่ะเปิดฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงมีโช้คครับ โช้คใหญ่ด้วยสวยมาก ห้องเครื่องคือสวยมาก บล็อกตรงนี้เขียนว่า ดับเบิลยู สิบสอง คือเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สิบสอง สูบ แล้วก็เป็นบล็อก W นะ ความจุจริงๆทั้งหมดเนี่ยคือ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ cc แล้วก็เป็นเบนซิน twin turbo ด้วย สิบสอง สูบตัวนี้ให้กำลังแรงม้าทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า แรงม้า แล้วแรงบิดเนี่ยมาที่ เก้าร้อย นิวตันเมตร เราไม่ได้มาแบบรอบสูงๆนะ เก้าร้อย นิวตันเมตรอะมาที่รอบต่ำมากคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบ ตรงนี้ให้พลังขนาดนี้มา แล้วผมชอบที่สุดก็คือว่ามันไม่ใช่เครื่องที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วย มันคือเบนซินล้วนๆเลย อัตราเร่งคันนี้จี๊ดมากครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น แล้วก็ความเร็วสูงสุด peak ไปถึง สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คันนี้เป็นเกียร์ แปด speed เป็น Dual Clutch นะ เป็น auto ระบบการขับเคลื่อนของรถคันนี้เป็นแบบ All Wheel Drive ครับ แล้วก็คนอาจจะกังวลว่ารถที่มีไซส์ขนาดมหึมาอย่างเงี้ยมันจะเลี้ยวยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะบอกว่ารถคันนี้จะมีระบบการเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบ Electronic All Wheel Steering ครับ ก็คือทั้ง สี่ ล้อเนี่ยเขาจะช่วยกันเลี้ยวนะ เรื่องของพละกำลังคันนี้หายห่วงบอกเลย เดี๋ยวไปลองกัน ก่อนปิดฝาครับจะบอกว่าอยากจะชมมากเลยว่า detail ดีมากแม้กระทั่งตรงตัวที่บุกันความร้อนตรงนี้ detail เขาอ่ะยังมาเป็นแบบ ทรี ดี Diamond นะ มีมิติตรงนี้มาด้วยสวยมาก เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ สำหรับมิติตัวถังของ Bentley New Flying Spur นะครับ มีความกว้างอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยาว ห้าพันสามร้อยสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร และมีน้ำหนักรถอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ มาดูภายในกันบ้างครับ เปิดประตูมาอย่างแรกที่ว้าวเลยครับ คือแผงประตูตรงนี้ แผงประตูเนี่ยมาเป็นแบบที่เขาเรียกว่า ทรี ดี Diamond ครับ ก็คือเอกลักษณ์ของรถคันนี้จะมีสิ่งที่มันเป็น diamond น่ะอยู่แทบทุกจุดเลย สวยมาก อ่ะ ผมเริ่มจากพวงมาลัยก่อนแล้วกัน พวงมาลัยเป็น two-tone ครับ ออปชันของตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นหนังแท้ พวงมาลัยเนี่ยสวยมาก งานประกอบทั้งหมดเนี่ยพรีเมียมหมดครับเรื่องของวัสดุ แล้วก็เป็นงาน handmade ด้วยนะ ทั้งหมดจะเป็นการเย็บด้วยมือหมดครับ ตรงนี้พวงมาลัยควบคุมง่ายมาก สวิตช์ต่างๆ ในการควบคุมฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของเมนู แล้วก็ฝั่งนี้มันจะมีเรื่องของระบบโทรศัพท์ ตรงนี้ครับเป็นปุ่มที่เอาไว้อุ่นพวงมาลัย แต่บ้านเราคงไม่ได้ใช้หรอก จะบอกว่าไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนด้านขวานะ ตรงตุ่มๆพวกนี้เขาจะมีตัว diamond ตรงนี้มาหมดเลยการตกแต่ง แม้กระทั่งด้านหลังของอันนี้ครับ ตัวที่เอาไว้ shift เกียร์ หรือแม้กระทั่งมือเปิดประตู ตรงเนี้ยมันเป็นโครเมียมเงินเงินเรียบๆใช่ไหม แต่พอเราล้วงมือเปิดไปอ่ะข้างหลังอ่ะเป็น diamond เหมือนกัน ก็จะให้ความรู้สึกผิวสัมผัสที่แบบ สนุกดีอ่ะ บอกไม่ถูก มันเป็นความสนุกแปลกๆ เหมือนกับลูกกลิ้งตรงเนี้ย มาถึงตรงกลางครับ เป็นที่อยู่ของจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วตรงนี้ สวยงามมาก แต่ผมจะบอกว่าความว้าวของคันนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มสกรีน คือเวลาเราขึ้นรถมาปกติแล้วก่อนจะสตาร์ทเครื่องเนี่ย น้องก็จะอยู่แบบนี้ จะเป็นลายไม้แบบนี้เรียบๆ จะเป็น two-tone นะ แล้วก็ตัดโครเมียมตรงกลาง แต่พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บครับ เขาจะขึ้นมาที่จอที่เป็นสกรีนตรงนี้ เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบความเป็นดิจิตอลอย่างผมชอบความเป็นอนาล็อกใช่ไหม กดที่สกรีนหนึ่งครั้งครับ เขาจะหมุนกลับมาเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกสามมาตร นี่ครับ ก็จะตกแต่งมาด้วยขอบที่เป็น diamond ครับ สวยมากทั้ง สาม วงเลย คลาสสิกมาก เรากลับมาที่จอที่เป็น digital screen ก่อนครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวรถนะครับ แล้วก็มีปุ่ม setting ตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะมี mood lighting ก็คือเป็นการ set up เรื่องของแสงภายในตัวรถ เนี่ยก็จะปรับต่างๆได้ แต่มีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ไม่ได้ผสมสีเยอะนัก แต่ว่าชัดนะ ชัดเลยเส้นต่างๆที่มีมาให้ตรงนี้ เราก็กดย้อนกลับไปใช่ไหม ก็จะมีตรงปุ่มตรงนี้ เป็นเรื่องของเบาะนวดครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะนวดแบบไหนยังไง แล้วก็เลือกระดับได้ทั้งหมด ห้า ระดับด้วย การควบคุมต่างๆ ก็จะมีเรื่องของ Media Phone Car แต่ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราอยู่หน้ารถใช่ไหมครับ จะเป็นตัว Flying B ตรงเนี้ยเราจะเปิดหรือปิดควบคุมอยู่ตรงนี้ได้เลยเนี่ยซ่อนน้องลงไปแล้วตัว B เก็บเรียบร้อย ก็มีกราฟิกบอกครับ ก็จะลิงก์กับข้างนอกตามเวลาตรงๆเลยนะ นี่เราก็เปิดกลับขึ้นมา แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ มีให้เล่นเยอะมากเลยครับ เครื่องเสียงของ Bentley คันนี้เนี่ยเป็นของ Naim ครับ แล้วก็มากับลำโพงอลังการมาก สิบเก้า ตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะ ถัดมานะครับจะเป็นที่อยู่ของปุ่มควบคุมครับ ซึ่งก็ตกแต่งมาด้วย diamond อีกแล้วอ่าตรงกลางเนี่ยเราสามารถบิดที่จะเลือกเมนูต่างๆ ถ้าเราจะไม่ touch screen แล้วก็คลิกโอเคไปได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากจะแตะจอนะ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมเสียง ควบคุมเพลงอะไรก็ว่าไป ปุ่มนี้ครับ กดเพื่อที่จะ rotate ตัวของสกรีนตรงนี้ก็มีทั้งหมด สาม ด้านก็คือปิด อนาล็อก แล้วก็เป็นดิจิตอล phone ก็คือควบคุมโทรศัพท์ Navigator ควบคุมเรื่องของระบบรถยนต์ แล้วก็ media source ต่างๆ คือทุกอย่างอ่ะมันเป็นระบบสำรองที่ว่าเรากดจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดจากปุ่มตรงนี้ก็ได้ครับ ไล่ลงมานาฬิกาเป็นนาฬิกาแบบเข็มคลาสสิกมาก Bentley นะครับ แล้วก็จะมีวงขอบที่เป็น diamond อีกแล้ว กับช่องแอร์ นอกจากจะเป็น diamond แล้วเนี่ย สังเกตว่าเป็นตัว B อัตลักษณ์ของ Bentley เนี่ยจะโผล่ทุกที่เลยจะเป็นช่องแอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็การเปิดปิดช่องแอร์เนี่ยคลาสสิกมากคือกดลงดึงขึ้น เพื่อจะปิดลมที่จะเข้าออกของช่องนี้นะครับ พูดถึงแอร์ครับ แอร์คันนี้ถูกแยกเป็น สี่ ส่วนเลยก็คือซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะ ของใครของเขาเลยครับ อย่างเนี้ยนั่งหน้ากับคนขับใช่ไหมก็แยกปุ่มกัน อยากจะปรับอุณหภูมิก็หมุนตรงนี้ครับ ชอบหนาว ชอบอุ่น ก็ปรับเองเลย แล้วความแรงของลมแอร์ก็คือกดตรงนี้ครับหนึ่งที แล้วก็หมุนอันนี้ เขาก็จะโชว์ที่จอด้วยนะ ว่าความแรงความเบาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ละ แล้วก็ตั้งได้ ถัดลงมาครับ จะเป็นเบาะเย็นเบาะอุ่น ก็คือคันนี้สามารถกดเนี่ยเพื่อให้เบาะเนี่ยเย็นได้หรือว่าอุ่นได้ แต่ปุ่มอุ่นเบาะคงไม่ได้ใช้เนาะในเมืองไทย ไม่ต้องใช้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีปุ่ม sync ไล่ฝ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ถัดมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเบรกมือไฟฟ้าครับ เล็กๆ ก็ใช้งานง่ายนะ แล้วก็จะมีตัวปิด Traction Control อันนี้ไฟฉุกเฉินครับ ปุ่มเล็กๆตรงนี้ แต่ก็ใกล้มือดี มีอะไรก็ปุ๊บทันทีเลยเลย อันนี้ครับจะเป็นปุ่มที่ทำให้เราจอดหรือทำอะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย ก็คือพอกดปุ๊บเนี่ยเขาก็ขึ้นจอนี้มาเลย เป็น สามร้อยหกสิบ องศา แล้วจอของเขาอ่ะชัดมาก เราเลือกตรงนี้ได้เพิ่มครับ กล้องหน้า กล้องข้าง กล้องหลัง ดีมาก เนียบมาก แล้วนี่มาให้ดูนี้มันมีปุ่ม clean เรากด clean ใช่ไหม เขาก็จะฉีดน้ำล้างกล้องหลังให้เราด้วย ถ้ามันมัวมันฝ้าอยู่เนี่ย ชอบอะเจ๋งดี นี่ก็ปิดครับ ถัดมาข้างๆ ตรงนี้เป็นปุ่มในการช่วยจอด คันนี้มีระบบช่วยจอดมาให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตัวตัดระบบไอตัวเครื่องยนต์ที่เวลาเราติดไฟแดงแล้วเราไม่ได้ขับรถอะมันก็จะชอบตัดรอบใช่ไหมถ้ารำคาญก็กดตรงนี้ปิดได้ แล้วปุ่มนี้ครับสองปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ควบคุมม่านต่างๆ จะเป็นม่านของด้านข้างของคนนั่งหลัง แล้วก็ม่านที่อยู่ที่กระจกหลังสุด แล้วก็ตัวของ Panoramic Sunroof ด้วย ถัดมาก็เป็นช่องเก็บน้ำครับ ตรงนี้ผิวก็จะเป็นแบบเงานะ เป็นดำเงา แล้วก็ช่องเก็บเนี่ยก็ลึกพอสมควรครับ พร้อมกับตัวล็อกมาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เท้าแขนครับ ไม่ใช่ที่เก็บของนะ ก็สามารถเลื่อนมาข้างหน้าเพื่อให้เราเท้าแขนได้สะดวกขึ้น ในเรื่องของเกียร์ครับ กลับมาที่เกียร์ก่อน หัวเกียร์เนี่ยสวยมากเลย มีตัว B ตัว B ก็คือเรากดลงไปเพื่อที่จะเข้าเกียร์ครับ จะออกรถเนี่ยก็คือกด B ลงไป แล้วก็ดึงเข้าหาตัว อันนี้ก็คือเกียร์ park ครับ เกียร์ P ในส่วนของเบรกมือก็ตรงนี้ที่บอกไปเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ แล้วก็ตรงกลางครับเป็นปุ่ม Engine Start Stop ก็คือเรา start เครื่องเนี่ยคือกดตรงกลางปุ่มนี้ เวลาขึ้นมานะ แล้วจอนี้มันก็จะ หมุนมาต้อนรับเรา วงแหวนนี้ครับก็เป็นแบบ diamond อีกสวยมาก มันเอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้บิดอย่างนี้ครับ มาที่โหมดต่างๆ คือโหมดสปอร์ตบิดมาที่สุดเนี่ยก็คือขับเป็นโหมดสปอร์ตนะ บิดอีกครั้งหนึ่งโลโก้นี้ไม่ใช่ลูกชิ้นฮาจิบังนะครับ อันนี้คือโลโก้ Bentley Mode แล้วก็บิดอีกครั้งหนึ่งเป็น Comfort ครับ แล้วก็ Custom มีโหมดสุดท้ายด้วย Custom เนี่ยคือเราต้องเข้าไปตั้งโหมดต่างๆที่หน้าของเราเอง อันนี้ก็จะเป็นการขับแบบเฉพาะตัวของเรา มาที่จอมาตรวัดต่างๆ หลังพวงมาลัยครับ จอเนี้ยจะเป็นแบบ Full Digital เลยนะ แต่ว่าเขาจะเซตมาเนี่ยให้เป็นแบบวงกลมแบบอนาล็อกเป็นคลาสสิก แต่จริงๆ แล้วก็คือเป็นจอดิจิตอลทั้งแผง ตรงกลางครับ จะเป็นแบบบอกรายละเอียดต่างๆ อันนี้ถ้าเราไม่สนใจตรงนี้ใช่ไหมเรากดคำว่า view ตรงนี้ที่พวงมาลัยปุ๊บ แล้วเราก็เข้าโหมดนี้ นะแผนที่มาแล้วครับ แล้วมาแบบสวยด้วยอ่ะ คมมาก เนี่ย ซูมได้ ซูมเอา แล้วถ้าเราอยากจะดูเรื่องของการวัดรอบ เราก็กดวิวอีกครั้งหนึ่งวัดรอบก็จะกลับมาครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของทริปจำนวนกิโลที่วิ่งไป อุณหภูมิ วัดรอบขนาดใหญ่ ตรงเนี้ยก็จะมีมาตรวัดความเร็ว แป้นเนี้ยมาถึง สามร้อยหกสิบ เพราะว่าคันนี้ top speed ที่ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตรงกลางครับก็จะเป็นมาตรวัดที่บอกน้ำมันที่ยังเหลืออยู่ มาดูด้านบนครับ วัสดุทุกอย่างที่มีมารถคันนี้คือพรีเมียมหมดเลย สวยมากอ่าเปิดลงมาก็มีกระจกสองหน้า มีไฟ แล้วก็มีที่เสียบบัตรด้วย ชึบปิดกลับไป ตรงกลางครับ จะเป็นที่อยู่ของไฟส่องในห้องโดยสาร ก็จะบอกว่า detail ของไฟขนาดนี้เล็กๆอย่างเงี้ย ข้างในก็ยังเป็น diamond เลย ที่สำคัญเป็น แอล อี ดี ที่แค่สัมผัสครับ แตะครับ สวยมากอ่ะ เป็นไฟที่แบบสวยจริงๆ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มควบคุมเรื่องของแบบระบบไฟต่างๆนะ อันนี้ก็จะไว้เปิดปิดเรื่องของซันรูฟด้านบน แล้วเบาะของคันนี้นะครับ จะบอกว่ามันเป็นวัสดุที่พรีเมียมสุดๆเลย แล้วก็มีที่หนุนหัวมาให้ ตรงนี้ปรับได้ ใครหัวใหญ่หัวเล็กก็ปรับกันตรงนี้นะ หนังที่ให้มาครับ พรีเมียมมาก แล้วก็เป็นการเย็บแบบเดินด้ายด้วยมือด้วย ตัวของผิวสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นแบบ diamond แล้วก็มีรูระบายอากาศ มีโลโก้เบนท์ลี่ปักมาให้อย่างสวยงามชัดเจนมากๆ แล้วก็ตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ยปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทิศทางครับ คือเยอะมาก อันนี้คือส่วนของด้านหน้านะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่ามีอะไรยังไงบ้าง นั่งสบายสุดๆ แน่ๆ ไป มาที่ห้องโดยสารตอนหลังครับ นั่งสบายมาก ตัวถังขนาดนี้ จะบอกว่า legroom เหลือแบบนั่งเหยียดเลยอะ เหยียดแล้วก็ตรงเนี้ยปรับไฟฟ้าเขาปรับได้เยอะมาก หลากหลายแบบมาก จะเอนจะตั้งจะอะไรก็คือปรับได้แบบตามใจชอบเลย ตรงนี้ฮะ แล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆในการตกแต่งเนี่ยคือดีมาก งานผิวสัมผัสเนี่ยคือแบบ soft soft สุดๆเลย แล้วก็ประณีตมากครับ ตรงด้านหลังของมือจับก็ยังมีความเป็น diamond อยู่ แล้วก็เป็นชุบโครเมียมตรงนี้มา มาตรงนี้ครับ ตรงเสา B จะเป็นที่อยู่ของช่องแอร์ มีทั้งสองข้างนะ แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้ ตรงปุ่มปรับหรือว่ากรอบเนี่ยก็ยังมีความ diamond ตามมาอยู่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีลำโพง แล้วก็จะมีจุดแขวนของอยู่ตรงนี้ด้วย ถัดมา มาที่จอครับ จอข้างหลังเนี่ยจะมีจอแท็บเล็ตขนาดใหญ่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็สามารถควบคุมหรือว่าทำงานต่างๆได้เยอะมาก ถ้าใครไม่อยากจะเอื้อมใช่ไหม กดตรงนี้ครับด้านข้าง แกลกดึงออกมา ก็จะได้จอเป็นของตัวเอง สามารถทำงานได้หลากหลายเลยครับ จะนั่งเช็คเมล จะ search อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือทำได้ แล้วก็ไม่ใช้ ไม่ใช้ก็กดปิด กดปิดแล้วก็แขวนเก็บเข้าไป ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังครับ Entertainment ตรงเนี้ย Bentley มีนี่มาให้ครับ หูฟัง เป็นหูฟังของ Bentley นะ แบบไร้สายด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สวยอะสวยเลย ก็มีมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือ คนนั่งต่างคนต่างก็ใช้หูเป็นของตัวเองไป ไม่ใช้ก็เก็บลงมาตรงนี้ ช่องเก็บของด้านหลังเบาะมีมาให้ครับ เป็นแบบแข็งๆ safe ดี แล้วก็ตรงกลางครับ มีจออยู่จอหนึ่ง จอนี้เป็นจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังในการควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ก็คือว่าเจ้าของรถเนี่ยไม่ต้องคอยบอกคนขับว่ากดอันนี้ให้หน่อย เพิ่มนี้ให้หน่อย ลดนี้ให้หน่อย เราสามารถสั่งทุกอย่างได้จากจอจอนี้เลย ทุกอย่างคือทุกอย่างจริงๆครับ เดี๋ยวทำให้ดู ถ้าเราไม่อยากจะเอื้อมไปคอยกดอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะเมื่อยหลัง กดตรงนี้ครับ จอก็จะยื่นออกมา เราก็ดึงจอนี้ออกมาตรงนี้ได้เลย แล้วหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะสามารถควบคุมแบบมีเดีย อุณหภูมิ เรื่องของเบาะนั่งอย่างตอนนี้เบาะเนี้ยก็จะแยกซ้ายขวาใช่ไหมผมนั่งอยู่ตอนขวา ก็ผมจะเปิดตัวทำความเย็นที่เบาะเอาไว้ แล้วก็เปิดเบาะนวดอยู่ อ่าก็จะสามารถเลือกชนิดการนวดได้ นวดนวดแบบนี้ เขาก็จะมีตรงนี้บอกให้ แล้วก็มีระดับทั้งหมด ห้า ระดับครับอ่านวดแบบแรงสุดเลย เนี่ยเขาก็จะกระพริบกระพริบกระพริบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือนวดตัวใครตัวมันได้เลย กลับไปที่หน้า home ครับ อันนี้เราสั่งได้แม้กระทั่งจะเปิดปิด Flying B ที่อยู่หัวหน้ารถเนี่ย ถ้าเราจะปิดจากข้างหลังเนี่ย นายบอกว่าอยากจะปิดไม่ต้องสั่งคนขับรถครับ กดเองได้เลย แล้วก็เครื่องเสียงเราสามารถควบคุมตรงนี้ได้ ตัวเครื่องเสียงเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าของตัว Bentley เนี่ยยังสามารถเล่น ซี ดี แล้วก็เสียบ เอส ดี card ได้ด้วยนะ ตรงนี้เวลาจะเก็บจอเข้าไปเนี่ยเราก็แค่แตะตรงนี้ครับ เขาเป็นฐานแม่เหล็กเขาก็จะดูดเข้าไปเลย แล้วก็จะล็อกออกไปเรียบร้อยแบบนี้ ถัดลงมาข้างล่างครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของช่องแอร์ครับ ซึ่งออกแบบมาแบบเดียวกับด้านหน้าเลย ต่างกันแค่ไซส์ ก็คือตกแต่งด้วยแบบ diamond มีโครเมียมเงางามหรูหรามาก แล้วก็ที่สำคัญครับ สัญลักษณ์คือเป็นตัว B อย่างนี้ แล้วก็ช่องแอร์จะปิดจะเปิดเอาลมหรือไม่เอาลมก็ดึงหรือดันอย่างนี้ คลาสสิกครับ สวยมาก แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นช่องสำหรับใส่มือถือก็ใส่ได้สองชั้น คนซ้ายคนขวาใส่ตรงนี้นะ ตรงกลางตรงเนี้ยจะนูนขึ้นมาสูงมากหน่อย ฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะนั่งตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ยบอกเลยว่านั่งถ่างพอสมควรแล้วก็ลำบาก แต่รถระดับเนี้ยคงไม่มีใครนั่งหรอก แต่ถ้านั่งจริงๆแล้วข้างบนนี้ครับเขาจะมีหัวที่เป็นหมอนเนี่ยตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ อีกทีหนึ่งเอาไว้รองหัวได้ แล้วก็ตรงกลางครับ รุ่นนี้คันนี้ไม่ได้มีตู้เย็นนะ แต่ว่าเปิดลงมาเป็นที่เท้าแขนครับ ที่เท้าแขนก็จะมีสไลด์เปิดตรงนี้เป็นช่องสำหรับเสียบถ้วยน้ำได้ ก็ลึกครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะคว่ำวัสดุดีมาก ข้างฐานคือแบบนุ่มมาก แล้วก็มีตัวล็อกแน่นหนามาให้ ตรงนี้ครับเปิดขึ้นมาได้ ก็จะเป็นช่องเก็บของ แล้วก็เป็นที่อยู่ของที่เสียบชาร์จสองข้างนะครับ มือถือชาร์จได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ตรงกลางเป็นที่อยู่ของช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ซึ่งช่องจ่ายไฟหรือแม้กระทั่งขอบตรงนี้ก็ทำเป็น diamond มาด้วย detail คือแบบเยอะมากจริงๆ ปิดกลับขึ้นไปครับ ผิวสัมผัสคือดีมาก นุ่มมาก แล้วก็ด้านบนครับ เป็นปุ่มควบคุมซันรูฟครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นปุ่มปิด แล้วก็ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มเปิดซันรูฟก็คือผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถสั่งเองได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับคนขับ แล้วก็จะประกบข้างมาให้ด้วยไฟนี่ครับ เป็นแบบสัมผัสเหมือนกัน ข้างในก็ตกแต่งเป็น diamond ในส่วนของม่านครับ สามารถควบคุมได้ด้วยจอนี้ เดี๋ยวหยิบออกมาทำให้ดูนะ ปุ๊บ เราดึงออกมา ก็เข้าไปที่โหมดของม่านใช่ไหม ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ย เป็นฝั่งด้านขวา เขาก็จะทำงานแค่ตรงนี้อันเดียว แล้วก็ถ้าเรา close all ปิดหมดเลยครับ ซ้าย ขวา ข้างหลัง แม้กระทั่งซันรูฟ ซันรูฟหลัง ซันรูฟหน้าคือปิดหมดเลย หรือว่าจะ Open All กราฟิกก็จะขึ้น คราวนี้ก็คือสว่างทั้งคันเลย แล้วที่ผมชอบที่สุดของเรื่องม่านบังแดดเนี่ยก็คือว่าเวลาเรากดเปิดหรือปิดอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นลงแค่ตรงบานนี้นะ มันขึ้นตรงบานสามเหลี่ยมอันนี้ให้ด้วย สุดยอดเลยอ่ะ คือเจ๋งมากๆ อันเนี้ยชอบสุดๆครับ ไป เดี๋ยวไปลองขับเจ้า Bentley Flying Spur กัน ดูว่า feeling การขับขี่เป็นยังไง ก็คันนี้ความกว้างเขาจะ สอง เมตรกว่า สองจุดสอง เมตร ก็ขับใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นนิดนึง เพราะว่าจะรู้สึกว่าแบบมันเต็มเลนไปหมดเลยอะ แต่พวงมาลัยควบคุมง่ายมากครับ แล้วเป๊ะด้วย ผิวสัมผัสนี่คือแบบดีมากอยู่แล้วล่ะ อ่า เดี๋ยวลองดูลูกระนาดข้างหน้านะ ดูสิว่านุ่มไหม อุ้ยนุ่มมาก ก็ใหญ่ ตอนแรกจับปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย ขับยากไหมอะไรไหม แต่พอเริ่มคุ้นชินนิดนึงก็โอเคละ ไม่ ไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าที่กระจกมองข้างเขาก็จะมีไฟดวงใหญ่ๆขึ้นเตือนตลอดนะ เพราะว่าเวลามีมอเตอร์ไซค์เข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย มาลองดูวงเลี้ยวกันครับว่าคันนี้รถคันก็คือมาเนี่ยวงเลี้ยวเป็นยังไง ก็ได้อยู่เหลือๆเลย อ่ะ อันนี้ในเมืองนะ ไม่ค่อยกดมาก เอานิดเดียวแล้วกัน ทีนี้เฮือกไหม <laughs> พรวดเดียวอ่ะ แล้วเสียงคำรามคือแบบดุมาก หลังคือกระชากไปเลยครับ ก็เมื่อกี้ที่จังหวะสั้นๆที่กดอ่ะ พรวดเดียวประมาณสองวิสามวิมันก็ขึ้นถึงร้อยละ กระฉูดมาก แล้วคือแบบหลังติดเบาะแบบติดจริงๆ แค่กดลงไปทีเดียวเองนะ สุดจริงๆคันนี้ แล้วเสียงคำรามของเครื่องที่มันเป็นตัว หก ลิตร ดับเบิลยู สิบสอง มีเสน่ห์มาก เร้าใจมาก แต่ด้วยความที่อยู่ในเมืองนะ ก็อย่าขับเร็วมาก อันนี้เมื่อกี้คือแค่เทสระยะสั้นๆ พอแล้วครับ อ่ะ อันนี้วงเลี้ยว ก็ขับในเมืองก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันใหญ่เทอะทะหรืออะไรยังไงนะ ก็ไม่ได้นุ่มจนรู้สึกว่าแบบมันย้วยหรือว่าแบบทำให้โยนเป็นเรือนะ ตรงนี้คือ feeling ที่แบบชอบในการขับขี่ แล้วก็ ที่รอบความเร็วสูงๆพวงมาลัยควบคุมแบบแม่นดีครับ ไม่ค่อยต้องกังวลอะไร แต่ไงขับในเมืองก็อย่าเร็วมาก ก็ feeling การขับขี่คันนี้เป็นรถ สี่ ประตูเป็น Grand Touring Sport Sedan ขนาดใหญ่นะ แต่ว่าการขับขี่ให้ความรู้สึกของแบบเหมือนเป็นรถสปอร์ตอะ แล้วคันก็คือมาขนาดนี้จริงๆแล้วไม่ใช่รถที่เจ้าของจะต้องไป นั่งอยู่เบาะหลังอย่างเดียว คันนี้เป็นรถที่เจ้าของอ่ะขับเองสนุกขับเองได้ขับเองแล้วก็สบายด้วยสนุกด้วยสบายด้วย อ่ะ จังหวะแบบนี้นะครับกดสกรีนเลย แล้วก็ คราวนี้จะได้รู้ว่ารถไปพ้นไม่พ้น อ่ะ เนี่ยก็จะเห็นข้างหน้าหมดเลย สรุปความดีงามของ Bentley New Flying Spur คันนี้นะครับ ในส่วนของรูปร่างการดีไซน์ต่างๆเนี่ยสวยมากเท่มากเฟี้ยวมากครับ งานออกแบบการตกแต่งความพรีเมียมความ luxury บอกเลยว่าคันนี้คือสุด สมรรถนะครับ ตัวนี้มากับเครื่องยนต์ หก ลิตร สิบสอง สูบ พละกำลังมหาศาลมากคือขับมันมาก และเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นพละกำลังที่มาจากเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนะ ตรงนี้คือที่ผมชอบมากๆเลย เรื่องความสะดวกสบายครับ คันนี้เป็นรถแนว Grand Touring การเดินทางไกลหรือการนั่งใกล้ในเมืองเนี่ยสบายมากที่นั่งโอ่อ่ากว้างขวางมาก วัสดุพรีเมียมทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกคือเยอะมากๆล้นเลยครับ ก็คือทุกอย่างอ่ะผมบอกเลยว่าดีงามมากในราคาประมาณ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท แต่ว่าปกติรถแบบนี้คันนี้รุ่นนี้ถ้าเราจะสั่งเลือกออปชั่นเลือกสีแล้วใช่ไหมมักจะต้องรออยู่ที่ประมาณสักครึ่งปี หก เดือนนี่แหละ ที่จะต้องรอให้เขาประกอบรถแล้วก็ส่งกลับมา แต่ว่าตอนนี้ที่ AAS Auto Service เนี่ยที่เป็นผู้แทนจำหน่าย Bentley แต่เพียงผู้เดียวที่เป็นทางการของเมืองไทยนะครับเขามีรถคันนี้รุ่นนี้ที่พร้อมส่งอยู่เนี่ยสี่สีสี่คัน ก็ลองไปดูที่ AAS Auto Service วันนี้ลองรถไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ